ซิสบสสสปีสบบีโปตึงตึงตึกทุย แล้วนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบผมอีกแล้วครับ Jimmy Gamer เองโอ้โห นะครับเสียงเบาขออภัยเร่งเสียงหูฟังให้ดังๆเลยนะครับ ไปหาหมอมาครับหมอบอกว่า ผมเป็นโรค cast เกม ทุยมาเรามา cast กันเลยวันนี้ผมอยู่ในเกม เรียกง่ายๆว่าไททันโหมดเกียนเส้นไททันฉบับเกียนเส้นนะครับมาเริ่มกันเลย นะครับ ตัวหนังสือบางอะ ใครเล่นด่านนี้ไม่ผ่านนี่ก็ไปตายเลยครับ แม่เสียงกดตีน นะครับเสียง เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ <coughs> มือมีแต่เหือ เลยไม่ค่อยถนัดนี่อ้างนะ วิปริต วิปริตวิปริต วิปริตอ๋อ เก่งเยอะอ๋อ วิปริต ว้าวเทพ เทพ พี่อึ้งไปเลยยง มาตัวที่7ละ ตัดคลิปแป๊บเดียว เกือบ เนี่ยหาเรื่องหรอ หาเรื่อง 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 ขอมาหาเรื่องหรอ ว้าวเทพประหลาดเทพประหลาด มาต่อเลยนะครับ <coughs> ว้าวเอเลนแกไม่ป๊อตเหมือนแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ขอโอกาสขอโอกาส ตายยากเหรอ แก๊สจะหมดแล้ว ได้เวลาแก้แค้น ทำไมมึง ตายยากจังเลย เก่งเยอะ เก่งเยอะเหรอ ตึง มาครั้งสุดท้ายละเอาจริงๆละ เอาใหม่ มาครั้งสุดท้ายละ เอาจริงอะ มาเอาจริงครั้งสุดท้ายละ แบตผมเหลือ 15% ละ นะครับยังไงวันนี้